สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว gaming fishing ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามารีวิวทั้งสองอย่างนะครับ คันวีว่ารุ่นใหม่นะครับนะนี่ แล้วก็เจ้าอาบูอาจจะมืดๆหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แสงมันน้อย นะครับ นี่เจ้าอาบูกราเซีย Max X นะครับนะ โอ้เป็นตัวแรกในชีวิตนะครับ ของค่ายอาบูที่ผมเล่นนะ ก็เราจะมาดูว่า นะจะได้อะไรหรือเปล่า วันนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ บ้านพ่อนะครับ บ้านพ่อเลี้ยงนะครับนะ ก็อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับนะปู่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่นะครับนะอยู่แถวบรบือนะครับ อยู่ตรงบรบือนะครับนะ เรามาดูว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับสำหรับพวกระบบ Max Track นะครับนะโอ้ อยากลองมานานแล้วครับอาบูไปลุยกันครับ เอาละครับนะ ว้าว Abu Garcia Max X นะครับ ก็ระบบ Max Track ก็คือระบบแม่เหล็ก ของทาง Abu Garcia นะครับ คือแม่เหล็กเขาจะมีแรงดึงดูดสูง นะครับ ก็คือเทียบเท่ากับพวกไดว่าได้เลย พวกไดว่า PT PR ได้นะครับ แต่ว่าการคุมอะไรเขาจะดีกว่านะครับ และสามารถอัปเกรดแม่เหล็กเพิ่มได้ไปหาแต่งกันได้นะครับ วิธีปิดก็ เหมือนเดิม เปิดเป็นระบบโช้ค สาย PE ก็เป็นของ Toss Cast นะครับนะ เป็นสาย PE ของ Toss Cast นะครับนะ ก็มวลนึงก็โหดใช้ได้ครับนะ มวลนึงก็เกือบ300นะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูว่า Max Track ก็อาบูสไตล์อาบูครับ ก็จะไม่มีเลขนะครับนะ ก็จะใช้เป็นการกะเอานะครับ ก็ประมาณ เราก็นับไปประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7 กิกครับ7 กิก ประมาณนี้ คอ spool ก็ ให้มันคอนได้นะครับนะ ย้ำว่าให้มันคอนได้หน่อยๆเบรกก็ไม่มีกิ๊กเสียงนะครับสำหรับรุ่น Max X นะครับนะ แต่ก็ผมว่ามันก็เจ๋งดีนะ ผมก็ไม่ค่อยชอบ ผมก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะกิ๊กเสียงเบรกปรับเบรกนะครับ ปรับตัว Star Drag นะครับนะ อาจจะมีลมหน่อย ไม้แรกยังไม่ชินนะครับนะ ไม้แรกยังไม่ชิน โอเคไม่เป็นไรครับ เราถือว่าเราเรียนรู้ไปด้วยนะครับว่า เราเรียนรู้ไปด้วย เพราะตอนนี้ลมมีนะครับนะ มีลมด้วยนะครับ มันก็ หลายอย่างสาเหตุ ผมรีดน้ำก่อน ผมไม่อยากให้น้ำมันเข้าไปในรอกเท่าไหร่ โอเครีดน้ำแล้ว หวดเบาๆนะครับ หน่วงเราไม่ได้ปรับเยอะนะครับเราหวดเบาๆพอ โอ้ตีดีครับ ผมเป็นคนที่ถนัดจับรอกแบบนี้นะ ผมเป็นคนถนัดจับรอก จับรอกแบบเนี้ยกำ นิ้ววางไว้ตรงนี้ จับกระจังหน้า ถนัดแบบนี้นะ ก็โอเคเพิ่มอีก8 9 10 10 กิก โอ้โห โอ้โห โอ้ คันก็เข้ากันนะแต่เสียดายคันไม่เป็นสีแดง คันตัวนี้สวยมากเลยของวีว่า เดี๋ยวลอง เพิ่มเป็น11นะครับ โอ้โห นี่ขนาด11นะเนี่ย <laughs> ใช้ดีมาก ดีมากเลย โอ้ รอบ 6.4 นะตัวนี้รอบ 6.4 โอ้โหส่วนลม ระยะดีครับ ระยะดีมาก และดี นะครับ เดี๋ยวปรับสัก ครึ่งเลย ครึ่งไปถึงตัวอาบูเลยเนี่ยไปให้ไปถึงตัวหนังสืออาบู หวดเต็มแรงครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหรักเลย รักเลย อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะรักเลยอ่ะ เฮ้ยมัน เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยผมชอบอ่ะ <laughs> เฮ้ยอยากย้ายค่ายเลยนะเฮ้ยอาบูมันก็ไม่แย่นะแต่ว่า body ด้วยความที่เป็น กราไฟต์นะครับมันจะมีข้อเสียใหญ่ๆเลย เดี๋ยวนะสักครู่ โอเคมันจะมีข้อเสียคือ มันจะมีความเปราะหน่อย มันจะมีความเปราะนะ มันจะมีความเปราะของมัน เฮ้ยดีว่ะเดี๋ยวปรับถอยลงมาหน่อย ไม่ค่อยลื่นนี่ เดี๋ยวหวดแบบว่า หวด คอสปูลก็ขยับได้นะครับนะหวดเลย โอ้โห โอ้โหรักเลย รักเลยอ่ะ อุ้ยรักเลย หวดอีกครับ อุ้ย <laughs> หวดแรงไป โอเคน่าจะต้องประมาณ เกือบครึ่งนะครับนะเพราะว่าลมสวนมาด้วย เราก็ต้อง เผื่อคำนวณเรื่องลมเรื่องอะไรด้วยนะครับนะ ธรรมดาครับมันก็มีฟู่ทุกรอบแล้วแต่อยู่ที่เรา สึกเราเข้าใจรอก ประมาณไหน เราต้องเข้าใจด้วยว่ารอกระบบมัน ประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ นี่ผมยังไม่ชินกับอาบูนะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลย นะครับที่ได้ซื้ออาบูมาใช้เองนะเคยจับแต่ของคนอื่น โอเคหวดพอประมาณนะครับไม่ต้องหวดแรงมากเราหวดตามน้ำหนักของแม่เหล็กที่เราตั้งไว้ มันก็จะทำให้การใช้งานรอก นั้นๆดีขึ้น โอ้หวดเบาๆ คันก็ สปริงดีนะ ผมชอบ เฮ้ยมันโอเคเลยนะ ผมว่ามัน โอเคเลยอะ เดี๋ยวลองปรับ ถอยมาอีก โอเคระยะดีขึ้น แต่ผมไม่หวดแรงนะบอกไว้ก่อนหวดไม่หวดแรง คือเราหวดตามเดี๋ยวลองหวด โอ้ ไกลอยู่ไกลอยู่หวดไม่แรงนะเนี่ย หวดไม่แรงเลยนะท่านผู้ชมจริงๆ โอ้โหพุ่งเลย โอ้โห พุ่ง คือแบบ หวดไม่แรงนะเนี่ย บ้าไปแล้ว มีลมสวนมาหน่อยก็จะมีอาการฟู่ๆหน่อย หลงรักซะแล้ว นะครับนะหลงรักซะแล้ว โอ้โหหมดเบอร์เดียวโอ้โห แล้วหมุนนิ่มมากเลย หมุนนิ่มมาก โอ้โหหมุนนิ่ม รักเลยอะ หวด คือแบบหวดไม่ใช้แรงเลยนะ หวดไม่ใช้แรงเลยนะท่านผู้ชม หวดแบบ สบายอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ลมสวน ใส่สายเยอะไปแน่เลยนะ โอ้โห งานดีจัด เอานิ้วช่วยหน่อยนิดนึง โหท่านผู้ชม เฮ้ย รักเลยอ่ะ เอานิ้วช่วยหน่อย โหรักเลย รักเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยผมรักเลยอ่ะอาบูอ่ะ แล้วคือแม่เหล็กเขาไม่อั้นนะ ที่ผมใช้มาส่วนใหญ่มันจะอั้นช่วงปลาย นะครับ แต่นี่คือแบบมันพุ่งพุ่งไปเลย พุ่งจนแบบต้องใช้นิ้วช่วยอ่ะ เดี๋ยวต้องลอง skipping ทั้งหน่อย อยากรู้ว่าการใช้งานมันจะเป็นอย่างใด ดูสิ มันจะรอดหรือมันจะร่วง เราจะไปดูกัน เป็นรอกที่ผมว่าใช้งานปลาช่อนนี่น่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวไม่มั่นใจยังไม่นี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวต้องปรับให้ชินก่อนนะครับนะ คือยังไม่ไอ้นี่มาก การ skipping เนี่ยต้องอาศัย ความชำนาญในการใช้รอกแต่ละตัวนะ เดี๋ยวหวดไล่สายกัน โอ้ ให้ตาย เมื่อกี้ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ นี่ <laughs> ว้าว โอ้โห ขอไม่ โอ้โห เฮ้ยตีง่ายเฮ้ยตีง่ายจริง เฮ้ย สคริปต์ง่ายมาก เฮ้ยเป็นรอกที่เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งท่านผู้ชม เฮ้ย ไดว่ายังไม่สคริปต์ง่ายเท่านี้ ผมพูดตรงๆเลย โอ้โห ไม่ฟูด้วยเดี๋ยวปรับเพิ่มปรับเพิ่มสักหน่อย แบบว่าปล่อยนิ้วเลยนะ สคริปต์ปล่อยมือเลย โอ้โห เฮ้ยรักเลยอ่ะ เฮ้ยผมรักเลยอ่ะ โอ้ไม่เลียไม่ต้องเลีย ให้ตายเถอะ โอ้ ไม่ต้องเลียท่านผู้ชม ไหนลองสคริปต์แบบไอ้นี่สิ อ๋อไม่ได้นะ เฮ้ยรักเลยอ่ะ เฮ้ยรักเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เฮีย เฮ้ยรักเลยรักเลย เฮ้ยรักเลย โอ้โห โอ้โห รักเลย รักเลยอ่ะเฮ้ยคลิปง่ายจริง โอ้โหดีงานดี โอ้ งานดีมากท่านผู้ชม เอามาอีกรอบหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวปรับถอยมา ไหนลอง เฮ้ยงานดีจริง โอ้โหพุ่งพุ่งเลยอะ สคริปต์พุ่งเลยลองฝั่งซ้ายดูสิ โอ้โห แทบไม่ออกแรงเลย แทบไม่ต้อง นี่ไม่แทบไม่ต้องออกแรงเลยอะ skipping อะ เฮ้ยมันเป็นอะไรที่ โอ้ยผมไม่เคยสัมผัสการตี skipping ที่ง่ายขนาดนี้นะ เฮ้ยแม่งเจ๋งอ่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย เฮ้ยมันเพลินอ่ะ เฮ้ยมัน โอ้โหอาบู ผมไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ย เฮ้ยมัน skip ง่ายจริง เฮ้ยรอกดีรอกดี เฮ้ย <laughs> เฮ้ยรักเลยรักเลย เฮ้ยผมรักเลยอ่ะ เฮ้ย ผมรักเลย <laughs> โอ้โห ดูดิท่านผู้ชมผมแทบไม่ได้ออกแรงเลย skipping อ่ะ นี่ดูนะ อ๋อมีไอ้นี่หน่อย นี่เดี๋ยวเพิ่ม กำลังแม่เหล็ก นี่ไม่ต้องเลียครับผม ไม่ต้องเลียไม่ต้องเลีย เด็กไม้สุดท้ายครับ นี่ ไม่ต้องเลีย ของแท้ โอเคครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้ว นะก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว จะมารีวิวเต็มจะมาใช้งานเต็มจริงๆอีก นะ โอ้รักเลยอาบู <laughs> เฮ้ยรักเลยนะผู้ชมเอ้ย หลงก็ให้แล้วอาบูนะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ผมไปก่อนค่ำแล้วนะครับ รักเลยอะอาบู อุ้ยท่านผู้ชมผมรักแล้วอะ <laughs> ผมหลงไปแล้วอะ